สวัสดีช่วงเช้าๆครับ มาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องไปไร่เนาะครับ ไปไร่เบิ่งทางไปไร่ครับ สองข้างทางจะเป็นป่ามันทั้งเบิดเลยเนาะครับ อันนี้จะเป็นทางไปไร่ที่ พวกผมนะครับ จะขนมันออกมาขายนะครับ ทางจะเป็นประมาณทางนี้ นี่ครับ เป็นบวกเป็นหลุมอยู่ทั่วครับ จะมีอยู่สองจุดที่หนักๆแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็น ไร่ดินแดงนะครับไร่ดินแดง เพิ่นจะปลูกพันธุ์ แขกดำนะครับ พันธุ์แขกดำ ทางฝั่งขวามือนี่จะเป็นพันธุ์89กับพันธุ์แขกดำปนกันนะครับ นี่ครับทางจะเป็นแบบนี้ อันนี้ลงลูกรังไปรอบนึงแล้วนะครับ เป็น เขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ อันนี้ทางไปไร่เนาะอันนี้เพิ่นก็ที่ดูแลบ่ค่อยทั่วถึงปานใดครับ นี่นะครับฝั่งซ้ายมือนี่ที่เป็นเกษตรศาสตร์50นี่ครับ นี่จะเป็นแปลงมันเกษตรศาสตร์50เนี่ยครับ บริเวณนี้จะเป็น นี่ครับมีสองจุดเนาะครับจังที่ผมบอกไปนะครับ จุดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็พอเที่ยวได้ครับ เพราะว่าดินข้างใต้มันแข็งแล้ว มันสามารถ อันรถไปได้นะครับบ่รถบ่ติดครับ รถบ่ติดบ่เมินเนาะ นี่ฝั่งซ้ายมือจะเป็น แปลงมันเกษตรศาสตร์50ครับล้วนๆเลยเกษตรศาสตร์50ครับ เพิ่นอันนี้เพิ่นจะใส่พันธุ์นี้ประจำนะครับใส่พันธุ์นี้ประจำเลย ส่วนทางขวามือนี่จะเป็นพันธุ์81ปนกับ อัน พันธุ์แขกดำนะครับ พันธุ์แขกดำ นี่ครับสองข้างทางที่เป็นประมาณนี้เนาะอันนี้เพิ่นหัวก็กู้มันไปครับ มันตกแล้วโลกหลายเพิ่นหัวก็กู้มันออกไปเนาะ ทางก็เป็นโศกเป็นอันนั้นอยู่ทั่วนะครับ ตอนนี้ราคามันก็อยู่4 บาทถ้วนเนาะครับ ตอนที่ลงคลิปอยู่นะครับ4 บาทถ้วนเนาะ นี่ครับ อันนี้ ยังบ่ทันไถแปรไว้เนาะครับ ทางขวามือจะเป็นพันธุ์แขกดำล้วนๆเลยครับพันธุ์แขกดำของเสี่ยลุยนะครับบ้านโนนยานางเนาะ อันนี้ทางซ้ายมือนี่จะเป็นการปลูกอ้อยนะครับ หลังจากที่เพิ่นปลูกมันแล้วบ่ค่อยได้ผลเต็มที่ปานใดเพิ่นก็เลย ลองหันมาปลูกอ้อยเบิ่งนะครับ ปลูกอ้อย ใกล้ฮอดไร่แล้วครับ อีกประมาณ200-300 เมตรเนาะครับ นี่ครับทางไปไร่ประมาณนี้ครับฝนตก จะมีหลุมมีน้ำขังอยู่ทั่วครับ เป็นปกติ ตัวที่ฮอดไร่ก็ที่ใช้เวลาการขับรถตุ๊กๆมาก็จะประมาณ 30-40 นาทีเนาะครับ คันมอเตอร์ไซค์ก็ ที่ตกอยู่ประมาณ 20 นาทีได้ครับ โดยประมาณเนาะครับ เพราะว่าทางก็ยังบ่สะดวกปานใดครับ ทางยังบ่ดีเนาะ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ทั่วครับ นี่ครับ สภาพถนนจะเป็นแบบนี้แหละครับ ที่จะขนมันออกมาขายเนาะ แต่ว่าคันให้ติดก็บ่ติดครับ เพราะว่า ดินทางใต้มันแข็งนะครับ ดินทางใต้มันแข็ง พอ เที่ยวไปเที่ยวมาได้อยู่ครับ นี่ครับ เป็นหินลูกรังเลยครับ เคยเอาลูกรังมาลงอยู่เที่ยหนึ่งตั้งแต่ เริ่มเฮ็ดถนนใหม่ อันนี้ก็เป็นโศกเป็นหลุมอยู่ทั่วครับนี่ ทางขวามือนี่ แต่ก่อนเพิ่นปลูกมันเนาะครับ บัดนี้เพิ่นหันมาปลูกอ้อยแทนเนาะครับ ปลูกเป็นอ้อย เดี๋ยวเนี่ยจะมีมันอยู่หน่อยหนึ่งที่เพิ่นปลูกไว้เนาะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์81แต่ว่าเป็นใบด่างเกือบทั้งแปลงนะครับ จะมีต้นที่อยู่บ่จักต้นนะครับ แต่ว่าปีหน้าอาจสิปลูกอ้อยเบิดเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกอ้อยเบิดแล้ว ใกล้ฮอดไร่แล้วครับ ติดออกไป นี่เพิ่นก็ปลูกอ้อย เพิ่งปลูกปีแรกเนาะครับ แต่ว่าข้างใต้มันเป็นพะลานหิน แต่ว่า บ่รู้ว่าช่วงหน้าแล้งอ้อยที่ มีการตายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะครับ เพราะว่าทางใต้มันเป็นพะลานหิน เพราะว่าถ้าได้แล้งมาแล้วอ้อยมันจะบ่ค่อยทนแล้งปานใดนะครับ ถ้าแล้งจัดๆเนาะ อ้อยเพิ่นก็งามดีครับ เพราะว่าปลูกโสกฝนพอดีเนาะ ทางซ้ายมือเพิ่นนี่ เพิ่นปลูกมันบ่เกิดแล้ว บัดนี้เปลี่ยนมาปลูกข้าวโพดนะครับ เปลี่ยนมาปลูกข้าวโพด นี่ก็ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว หม่อง ไฮ่มันที่กู้มันออกนะครับ นี่ทางซ้ายมือนี่ครับ กำลังไถนะครับ กำลังไถ คนเก็บก็กำลังเก็บหัวอยู่เนาะครับ คนงานก็ จ้างเป็นพี่น้องเจ้าของนี่แหละครับ พี่น้องเจ้าของแล้วก็พ่อกับแม่ ง่ายๆ สบายๆเนาะครับ บ่ต้องจ้างคนหลาย มีพ่อมีแม่ มีน้องใภ้แล้วก็ผมนะครับ ลักษณะหัวมันเนี่ยที่เป็นแบบนี้แหละ อันนี้คลิปก่อนหน้านี้ผมอาจจะลงไปแล้วนะครับ นี่คลิปตัวนี้ผมเพิ่งมาลงเสียงทีหลังนะครับ หัวมันก็ใช้ได้ครับ หัวมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ร่องกลางนี่ทรงเน่าแน่ หัวมันเน่าครับ เพราะฝนตกต่อเนื่องนะครับ ฝนตกต่อเนื่องเลย ในร่องกลางน้ำขัง บรรยากาศช่วงนั้นก็ฝนกำลังตกดีๆครับ ตกทุกมื้อ นี่ครับ รถไถ ไถหัวเนาะ